พาไปเที่ยวเกาะสมุยอัปเดตปี 2024 กินเที่ยวพักผ่อนกัน 3 วัน 2 คืน และเปิดวาร์ปที่พักริมทะเลหาดเฉวงสุดชิล ที่บอกเลยว่าทั้งวิวดี facility ครบครัน พักผ่อนสบายแล้วก็ใกล้ทะเลแบบก้าวเดียวถึง ไปค่ะ พร้อมแล้วก็ตามเราสองคนไปเที่ยวกัน คือทริปนี้เราเริ่มต้นเดินทางจากกรุงเทพนะคะ บินตรงลงเกาะสมุยเลยกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์สซึ่งบอกเลยว่าทั้งสะดวกแล้วก็สบายตั้งแต่เริ่มทริป เพราะผู้โดยสารทุกคนของบางกอกแอร์เวย์สสามารถเข้าไปนั่งในห้องรับรองชิลๆ จิบเครื่องดื่มทานขนม ก่อนขึ้นเครื่องได้ฟรีแบบนี้เลย และระหว่างบินทางสายการบินก็มีเสิร์ฟอาหารให้ทานบนเครื่องได้อีก คือใคร plan จะไปเที่ยวเกาะสมุยนะคะ แนะนำให้บินกับบางกอกแอร์เวย์สเลย ใช้เวลาแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆก็มาถึงสนามบินเกาะสมุยแล้ว และทริปนี้เราสองคนก็เช่ารถขับเที่ยวกันเองนะคะ มา landing กันช่วงสายๆ ก็ขอไปเติมพลังกันที่คาเฟ่กันก่อนเลย
พิกัดคาเฟ่แรกที่เราจะพามาแวะนะทุกคนก็คือที่นี่เลยชื่อว่า The Kelapa Beach Cafe นะคะ อันนี้เจพี่รุ่นเขาเป็นคนไปเจอมา
บรรยากาศดีมาก มันเหมือนเป็นคาเฟ่ชิลๆติดริมทะเลแล้วเขาก็จะมีมุมให้นั่งแล้วก็มุมถ่ายรูปกระปุกกระปิกเยอะไปหมดเลย ที่เรามาคนน้อยมาก มันเหมือนมีแค่เราสองคน บรรยากาศก็แบบสวยเราชอบนะ มันเหมือนแบบเห็นทะเลสวยๆชิลๆ แล้วก็เราสั่งเครื่องดื่มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นุ่นสั่งเป็นแบบตัวนี้
เขาเรียกว่าเกลาปาสกายเป็นชื่อคาเฟ่เลยเหมือนเป็น signature
ใช่ แก้วนี้ 230
ของนู้นเป็นมะม่วงปั่นนะคะ น่ารักไหม 160
เนี่ยเหรอ มันน่ารักดีอะเหมือนเครื่องดื่มที่เขากำลังฮิตกันช่วงเนี้ย
มา
เครื่องดื่มแม่ชม
ร้านนี้ก็คือแบบมานั่งชิลๆฟังเพลง ชมวิวทะเล ถ่ายรูปแล้วก็ดื่มสมูทตี้อร่อยๆได้นะคะ
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าถ่ายแล้วมันจะออกมาแบบไหน ปิ้ง
Whispers in my head, what you gonna do?
ชิลกันที่คาเฟ่กันเสร็จแล้วนะคะ ก่อนเข้าที่พักเราก็แวะไปร้านยำร้อยคิว ซึ่งเป็นร้านยำร้านส้มตำที่คน local สมุยเนี่ยแนะนำกันปากต่อปากว่าเด็ด ซึ่งเราสองคนไปพิสูจน์มาแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่เกินจริง เขาทำถึงมากจ้า ใคร love ของแซบนะ ต้องลองแวะมาร้านนี้เลย อยู่ไม่ไกลจากหาดเฉวงค่ะ แล้วคือมีปูไข่ดองแบบนี้ด้วย บอกเลยว่านัวมากจ้าแม่
ว้าว
อร่อยมาก โอ้ อุ๊ยอร่อยจริง โอ้ ใครอยากกินของแซ่บปูดองยำร้านนี้เด็ด
ทานอาหารกันอิ่มท้องแล้วนะ ก็ถึงเวลาไปเช็คอินกันที่ที่พักของเรา มาสมุยรอบนี้เรามาพักกันที่ ozo Chaweng Samui คือโอโซเนี่ยเป็นแบรนด์โรงแรมในเครือ Onyx Hospitality Group
ที่ในไทยมีสาขาทั้งที่เกาะสมุย พัทยา แล้วก็ภูเก็ต
และยังมีสาขาที่ประเทศมาเลเซียคือโอโซจอร์จทาวปีนางและที่กำลังจะเปิดโอโซเมดินีที่ยะโฮบารูอีกด้วย คือเอาจริงตอนแรกที่เลือกที่เนี่ยนะคะ เพราะว่า location เขาขั้นเทพมากอยู่ติดชายหาดเฉวงแบบนี้เลย แล้วคอนเซปต์ของโรงแรมก็ตรงใจเรามากๆค่ะ เพราะว่าเขาเน้นความสนุกสดใสแล้วก็พักผ่อนสบา และครั้งนี้นุ่นเลือกพักที่ห้อง Deluxe Beachfront ไฮไลท์เด็ดเนี่ยมันอยู่ที่อะไรตามไปดูกันจ้า
นี่ทุกคนคือออกจากห้องเรานะคะ ก็จะเป็นบริเวณนั่งเล่นด้านหน้า ซึ่งเชื่อมไปชายหาดได้เลยนะเฟี้ยวป่ะพี่
เฟี้ยวมาก เราสามารถมองเห็นทะเลจากหน้าห้องเราเลยนะคะ แล้วก็แบบวิวดีมากวันนี้แบบสมุยอากาศแบบโคตรดีเลย น้ำสีฟ้า นี่คือห้องเรามา เดินออกมาทางนี้ก็จะเป็นหาดแหละ
วันนี้อากาศดีสุดๆนะคะ ไม่อยากจะเชื่อว่านี่ยังไม่ใช่ high season ของสมุยนะ ถ้ามา high season นี่มันจะแบบดีงามขนาดไหนนะเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปชิลกันที่ริมหาดเฉวงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหาดที่อยู่หน้าโรงแรมเราเลย คือแบบสวยมาก
คือมาสมุยอ่ะแล้วอยากได้หาดสวยๆก็ต้องเฉวงนี่แหละแจ่มสุดแล้ว เพราะว่า
ใช่
หาดทรายจะแบบละเอียดแล้วก็น้ำเนี่ยฟ้า มากๆเลยไม่มีก้อนหินมากวนใจ
ใช่แล้ว แล้วมันเป็นพื้นที่หาดที่กว้างมากๆเลยนะคะ
แค่เดินออกมาจากห้องพักนะก็ได้เห็นวิวทะเลสวยๆแบบนี้แล้ว
จริง
สุดจะปังแล้วนี่คือบริเวณด้านหน้าเนี่ยเป็นที่นั่งที่ทางโรงแรมเซตไว้นะคะไม่เสียตังค์เพิ่มเด้อ
ใช่อันนี้เป็นของโรงแรมเรา
ก็มานั่งได้เลย
แต่ว่าถ้าไม่ได้พักที่โรงแรมมันจะมีแบบข้างๆมันก็จะมีเสียตังค์เนาะแต่ว่าเราไม่เสียตังค์
แล้วคือ
เย้ สวยมาก <laughs> วิวตรงนี้ยังไม่เท่าวิวด้านหลังค่ะทุกคน
เออ
วิวด้านหลังคือแบบโอ้โห น้ำฟ้ามากเลย
สวยจริง
รู้แล้วว่าที่เกาะสมุยมันมีอะไร มันมีน้ำฟ้าแบบนี้
ที่ทำให้ทุกคนอยากไป
<laughs> มันมีหาดทรายที่สวยแล้วก็น้ำสีฟ้าแบบนี้ เรามาพักกันที่ozo Chaweng samui นะคะ
อันนี้เป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางของที่โรงแรมนะคะ เขาก็จะมีส่วนที่แบบว่าเป็นโซนของผู้ใหญ่ตรงนี้เนอะแล้วก็เป็นโซนสระเด็กอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่บริเวณรอบๆก็มี sunbed ให้นั่งค่อนข้างถือว่าเยอะเลยนะ โอ้ยสระว่ายน้ำก็แบบมีความชิลทุกคนนี่สามารถเอาห่วงยางมาลอยเล่นได้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ เราอ่ะไม่ได้พกมาจากกรุงเทพนะ แต่ว่าเขามีขายแถวนี้ คือหน้าหาดอะไรเงี้ยมีคนเดินมาขายตลอดเวเลย แล้วก็โรงแรมมีบริการแบบสูบให้ได้ด้วย ถ้าเกิดซื้ออะไรเงี้ยนะคะ
I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change.
นี่เราลองซื้อไอติม GussdamnGood มานะคะ มันเป็นรสชาติ Good Vibe กับ Cheat Day คือเขา collab กับโอโซ่นะทุกคนนี่
ใช่นี่ก็คือ Cheat Day นะ ก็จะเป็น Banoffee Crunch นะคะ ส่วน Good Vibes ก็จะเป็น Salted Watermelon Sorbet นะ
ถ้วยละ 180 บาทนะคะ ร้อนๆแบบนี้เราก็ต้องชิมหน่อยเนี่ย ขอชิม Cheat Day หน่อย หน้าตามันดูน่าทานมาก อืมอื้อหือ
อะไร
อันนี้ดีมาก ดีมากรสชาติแบบ หอมมันลงตัวมากเลยอะทุกคนอันนี้มันแบบดีมาก อืมอยากจะ cheat day ทุกวันเลยอะ <laughs> อืม อืมอันนี้จะให้ความรู้สึกแบบสดชื่นขึ้นมาเนาะเพราะความซอเบต์อะมันจะมีความแบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆคือรสนี้มันจะมีความเค็มด้วยเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนแตงโมจิ้มเกลืออืมอืม อันนี้ทานตอนแบบร้อนๆก็สดชื่นนะส่วนใครชอบความแบบหวานนัวลงตัวต้องรสนี้เลย cheat day เราชอบ cheat day มากเลยอะ นี่ฉันจะให้เธอชิม cheat day หอมอร่อย
อร่อย เหมือนกินบานอฟฟี่เลย
อืม แล้วก็จริงๆอยู่ในไอติมเลยอร่อยมาก
นอกจาก 2 รสพิเศษนี้รสชาติจะอร่อยแล้วนะคะ คอนเซปต์ของไอติม 2 รสชาติเนี้ยก็ยังตั้งใจทำให้ตรงกับคอนเซปต์ของโรงแรมอีกด้วย ที่ทั้งสนุกสดใสและสดชื่นเข้ากับที่นี่สุดๆ
ตอนนี้นะคะจะไปทานข้าวนะคะที่ร้านหน้าโรงแรมกัน ซึ่งเขาจะมีร้านเบอร์เกอร์นะที่ดังมากๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมนะอยู่บริเวณด้านหน้าเลยไม่ได้มาพักก็ทานได้นะคะ ชื่อว่า Stack Burger ค่ะ นี่เดินออกไปนิดเดียวนะคะ จากโรงแรมจะอยู่ติดด้านหน้าถนนเฉวงเลย ซึ่งเขาบอกว่าที่เนี่ยเบอร์เกอร์เด็ดเบอร์เกอร์ดังมากนะคะตามไปลองดู ให้ดูเมนูนะคะของ Stack Burger นะทุกคน เน้นเบอร์เกอร์น่าทานน่าทานแบบนี้เลย portion ที่เขาบอกนะ มันจะแบบค่อนข้างใหญ่เลยนะคะของอันนึงเนี่ยคุ้มไปเลยจุกๆแน่นอน คิดว่าคนเดียวน่าจะทานไม่หมดนะคะ มีทั้งเนื้อทั้งไก่เนอะแล้วก็แบบมีฟิวชั่นนะอย่างอันเนี้ยคือ ลาบไก่อะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วก็มีเนื้อวัวก็มีนะคะค่อนข้างครบเลยแล้วก็พวก fries ต่างๆนี่สลัดเนอะแล้วก็ของกินเล่น รวมถึงสเต็กก็มีเช่นกันนะคะ แล้วก็พวกเครื่องดื่มนะก็ครบเลยมาร้านนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดอยากมาชิล มาทานอาหารอร่อยๆเนี่ย
มาแล้วนะคะ น่าทานมาก อันนี้เราลองเป็นสั่ง rib เนาะ pork rib แล้วก็ Greek salad แล้วก็เบอร์เกอร์ตัวดังของเขานะ ไซส์แบบสุดอลังมากเลยทุกคน ไซส์ใหญ่มาก
นอกจากอาหารที่นี่ก็ยังมีเครื่องดื่มให้มาจิบมาชิลกันได้นะคะ ใครมาแถวเฉวงเนี่ยห้ามพลาดเลย
I'll have your back if you'll have mine. You and
นี่ให้ดูความละเอียดของทรายค่ะทุกคนโหหาดเฉวงแบบดีงามนะ นุ่มเท้ามาก
หาดกว้างมากน้ำก็ใส ใครที่แบบว่าชอบชิลโดยที่ไม่อยากร้อนแดดนะ ก็มานั่งชิลตอนเย็นตรงหาดเฉวงก็ดีงามมาก หรือว่าถ้าใครชอบแบบน้ำใสๆแบบแสบตาเลยอย่างเงี้ย ก็ช่วงประมาณ 11 โมงถึงบ่าย 3น้ำตรงนี้คือแบบฟ้าแบบโอ้โห สวยมาก ถ้าใครอยากจะชิลๆก็มาช่วงเย็นๆนะคะมานั่งแบบเพลินๆจอยๆริมทะเลนี่คนแบบเยอะเลยอะ <laughs>
The next morning.
Morning ทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูบุฟเฟ่อาหารเช้าที่โรงแรมโอโซนะคะ ไปจ้า เขามีโดนัทบาร์แบบนี้ด้วยนะคะ ดูแบบสีสันแบบน่ารักมาก
โยเกิร์ตค่ะ
น้ำผลไม้กาแฟต่างๆ เบเกอรี่ต่างๆ ก็ครบนะคะ โอ้โจ๊กร้อนๆน่าทานเวอร์
ยังร้อนๆเลย
ต้มข่า
ข่าไก่
ว้าว
หูหอมมาก มี
หมูผัดพริกไทยดำ
ผัดมาม่าอันนี้เป็น
อันนี้ toast
French toast
ไส้กรอกไก่
sausage
พาสต้าซอสมะเขือเทศนะคะ มันฝรั่งอบ
แต่เราอ่ะชอบเบคอนกรอบของที่นี่มาก
เบคอน
มันกรอบจริงอะไรจริง
พิซซ่าก็มีนะคะ แล้วเขาก็ยังมี station ไข่อยู่ตรงนู้นด้วยที่ทำให้แบบสดใหม่เลย
Promise you we will be alright if it's you and I, you and I.
นี่เรามาทานกาแฟร้าน Day and Night นะคะ อยู่แถวเฉวง ที่เนี่ยเขาบอกว่า Dirty อ่ะเด็ดมาก แล้วก็มีแบบให้เลือกหลายแบบนะ แล้วกาแฟ signature ของเขาก็ดูดีน่าทานมาก
มาก เราเคยไปทานที่สาขาภูเก็ตมาแล้ว มันแบบเด็ดดวงมากเราชอบ เราก็เลยจะลองมาที่สาขาสมุยบ้าง
จากโรงแรมโอโซที่เรามาพักนะทุกคนสามารถเดินมาที่แถวถนนคนเดินเฉวงอ่ะได้ประมาณแบบ10 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาได้แล้วเผื่อใครแบบมาเที่ยวแถวนี้แล้วชอบออกมานอกโรงแรมหาอะไรกินด้านนอกนะที่เนี่ยถือว่าสะดวกมาก แล้วก็แถวเนี้ยจะมีทั้งบาร์ร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่เต็มไปหมดเลย รวมถึงห้างเซ็นทรัลสมุยก็อยู่แถวนี้ด้วยค่ะ มาแล้วนะคะ กาแฟ Dirty แก้วละ150 บาท แล้วก็ของนุ่นก็เป็นกาแฟ cold brew นะคะ แก้วละ150 บาทเหมือนกัน
ชิม dirty นะคะ อืม โอ้ย ชอบมาก อร่อยอะทุกคนมันเป็น dirty แบบที่เราชอบ มันจะมีความหวานนิดๆ แล้วก็ความหอมมันนัว ตัวกาแฟก็คือดีมาก นี่อยากจะให้ดูแบบว่าน้ำมันของกาแฟที่ลอยอยู่ด้านบนนะ มันคือแบบเมล็ดกาแฟที่ดี อร่อยมาก ขอบคุณมากเลยที่มีเมนูนี้ออกมา
อันนี้ก็เป็นกาแฟ cold brew นะคะ ผสมลิ้นจี่แล้วก็น้ำกุหลาบอะไรเงี้ยแบบ feel แบบสดชื่นสดชื่น
ตกแต่งกุหลาบมาด้วย
หอมมาก โอ้โห แก้วนี้ทานแล้วสดชื่นเลย ถ้าเกิดใครแบบเป็นคนทานกาแฟเข้มๆไม่เก่งแล้วอยากได้ feel แบบสดชื่นสดชื่นเข้าไปด้วย อันเนี้ยแล้วเหมาะ เขาแบบทำคล้ายๆค็อกเทลม็อกเทลอะไรอย่างนี้เลย แต่ว่านี่คือแบบผสมกาแฟ cold brew แทนเหล้าลงไปนะ ดีเลยร้านนี้นะคะ ชื่อ Day and Night นะ มีสาขาทั้งที่สมุยสุราษฎร์แล้วก็ภูเก็ตด้วย เราอะเคยไปที่ภูเก็ตมาแล้วแล้วติดใจก็เลยมาที่นี่ซะหน่อยนะคะแล้วช่วงเย็นๆเนี่ยเขาก็จะมีโปรแบบ drink ต่างๆ ด้วยมีขายอาหารด้วยนะคะ แล้วอาหารเขาอะอร่อยมากด้วยเผื่อใครมาแถวเฉวงนะแล้วหาร้านอร่อยๆทานไม่ว่าจะกาแฟอาหารหรือว่าเครื่องดื่มมาดื่มมา drink อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ที่นี่มาได้เลยนะ Day and Night of เกาะสมุยจ้า นี่เราพามาจุดชมวิวลาดเกาะนะคะ ห่างจากโรงแรมเราประมาณ 10 นาทีเอง ตรงนี้ก็สามารถเดินลงมาถ่ายรูปเล่นได้ชิลๆจะเห็นวิวทะเลแบบพาโนรามาจ้า ตรงนี้ก็มีที่จอดรถนะคะ มาจอดรถแล้วก็นี่เดินมาถ่ายรูปได้แบบชิลๆเด้อ ตอนนี้เราพามากันที่บริเวณจุดถ่ายรูปหินตาหินยายนะคะ ก็จะมีป้ายบอกชัดเจนเลยว่าหินตาไปทางนี้นะ หินยายไปทางนู้นนะ
It's been a long, hard season.
หินตานะคะก็อยู่บริเวณนู้นนะคะ
I'm feeling weary to my bones. I guess that's my reason I packed my bags and now I'm gone. Between the sun and the deep blue sea. That's where you find me. Tanned and red, flat out on a beach bed. That's where you find me. Working on my fishing skills in a little boat that I rent. Ain't got nothing but time to kill. No vacation's been more heaven sent.
ใกล้ๆกับหินตาหินยายจะมีบาร์ที่ชื่อว่า Rock Bar นะคะ เป็นแบบแนวเรเก้บาร์ชิลๆ แต่ตอนนี้ฝนจะตกทุกคน <laughs> แบบมีแนวอาหารง่ายๆ แล้วก็เครื่องดื่มขายเหมาะกับมานั่งชิลชมวิวนะคะ โอ้ฝนตกเฉย เดี๋ยวเที่ยงวันนี้นะคะ เราจะพามาลองทานร้านอาหารลับๆบนเกาะสมุยกันนะทุกคน
คือเขามีคอนเซปต์ที่มันแตกต่างจากร้านอาหารทั่วไปในสมุย เพราะว่าเขาเป็นเหมือนแนวโอมากาเสะอาหารใต้อะไรอย่างนี้
ใช่แบบ feel แบบ chef's table แล้วแต่วัตถุดิบว่าวันนี้มีอะไรก็จะเสิร์ฟแบบนั้นเนอะโดยที่การจะมาทานที่เนี่ยต้องจองก่อนด้วยนะคะ เขาไม่รับ walk in ที่นี่ชื่อว่าบ้านสวนลุงไข่จากโรงแรมเรานะคะ ก็ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เขาจะเสิร์ฟเป็นแบบอาหารใต้อาหารพื้นบ้านแล้วก็ซีฟู้ดสดๆ จะมีให้เลือก 3 แบบ 3 ราคาก็แล้วแต่วัตถุดิบตั้งแต่หลักร้อยไปยันหลักพัน แพงสุดก็คือ 1,200 ซึ่งเป็นเซตที่เราเลือกทานในวันนี้ค่ะไปลองไปชิมกัน ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย บรรยากาศร้านนะก็จะเป็นแบบร้าน open air โล่งๆแบบนี้นะคะ คือเขาจะมีโต๊ะไม่เยอะมาก นั่นเป็นเหตุผลว่าเขาแบบต้องให้แบบจองมาก่อนเด้อนี่ ความพิเศษของเซตที่เราเลือกอ่ะ คือจะเป็นเซตที่สามารถเติมได้ไม่อั้นนี่เป็นแบบ
อ่า
chef's table à la carte บุฟเฟ่อีกต่างหาก
อืม
ตอนนี้อาหารมาเสิร์ฟทั้งหมด 7 อย่างแล้วนะคะ ยังไม่รวมข้าวอีกก็คือ อยากให้ดูแบบไซส์นะ ตัวใหญ่มากจริงๆ แล้วก็ความพรีเมียมของเซต1,200นะคะ ก็คือปูนี่ที่เขาจะแบบแกะมาให้พร้อมทานแบบนี้นะคะ โห บอกเลยว่าคนรักปูอย่างเราเนี่ย love เลย เดี๋ยวขอทานแบบยังไม่จิ้มก่อนนะ อื้อหือ สดผ่าน <laughs> จะให้ดูน้ำจิ้มซีฟู้ดให้มาแบบถ้วยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ หอมมาก จิ้มลงไป
เซอร์ไพรส์มาก ที่สามารถเติมได้อีกด้วย
แค่มากินซีฟู้ดเนี่ยก็คุ้มแล้วนะ นี่จะให้ดูอีกฟากหนึ่งนะคะ ในขณะที่นุ่นจกปูอยู่นั้น พี่นุ่นก็กำลัง enjoy อยู่กับ
หอยใหญ่
หอยนางรมค่ะ มาสุราษฎร์มาสมุยต้องกินหอยนางรม ซึ่งที่นี่เขาคัดมาให้แบบสดๆ แล้วก็ตัวใหญ่ดีเลย เครื่องอย่างแน่น
อืม
ฟินไหมคะ
อร่อย
เขาให้มาตอนแรกให้มา5ตัว คิดว่าเติมไหมคะ
เติมไม่อั้น
ให้ดูไซส์หอยนะคะ นี่ประมาณนี้ ตัวประมาณนี้ ใครชอบทานหอยนางรมนะ มาที่นี่น่าจะฟินแน่ แล้วก็แบบเลือกเซตที่แบบสามารถ refill ได้เติมได้งี้นะ โอ้โห ถูกใจแน่ ยังแบบสดๆติดฝาอยู่เลยนะ จริงๆแบบเนี้ยที่กรุงเทพเดี๋ยวนี้ขายแพงแล้วนะ ตัวละเป็น100 200ได้นะ แล้วแต่ไซส์นี่โอ้โห อื้อหือ ดีจริงนะคะ สมราคาคุย อร่อยสดด้วยแล้วก็ไม่คาวเลยกำลังกรุบๆ
ชอบมากเลยที่แบบว่าแกะมาให้ด้วยนะคะเพราะเวลากินปูก็คือขี้เกียจสุดก็คือขี้เกียจแกะนี่แหละ <chuckles> อืม ดี อืมมันดียิ่งกว่าเพราะว่ามีคนแกะให้
<laughs> นี่
ตัวใหญ่มาก
ไซส์นี้เลยอ่ะ เลิศนะ
เอาจริงคนละ1,200แต่ได้อาหารขนาดเนี้ยเติมไม่อั้นด้วยอะคุ้มมากเลยนะ
ขออาบน้ำน้องกุ้งหน่อยงาบงาบ
<chuckles>
อื้อหือ เนื้อกุ้งเด้งมาก ของหวานปิดท้ายนะคะ เป็นบัวลอยกับเผือกแบบนี้นะคะ
แล้ววาร์ปมาที่มื้อเย็นกันเลยนะคะทุกคน เย็นนี้เราเลือกทานเป็นบาร์บีคิวบุฟเฟ่ที่โรงแรมของเรานะ ตอนที่เราไปนะคะ เขาจะมีบุฟเฟ่บาร์บีคิววันอังคาร มาปิ้งย่างบาร์บีคิวและซีฟู้ดให้ทานกันแบบสดๆ นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารอื่นๆ ทั้งคาวและหวานให้ทานกันได้แบบไม่อั้น บรรยากาศก็ชิลติดทะเล มีดนตรีสดให้ฟังด้วย ใครมาพักที่ ozo Chaweng samui ตรงกับวันอังคารที่เขามีบุฟเฟ่บาร์บีคิวลองทานกันดูนะคะ เราว่าอร่อยแล้วก็คุ้มค่ามากเลย
The next morning.
เช้าวันสุดท้ายก่อนบินกลับกรุงเทพ เราสองคนก็เลือกที่จะชิลอยู่ที่ที่พัก enjoy ไปกับ Good Vibe เล่นน้ำในสระว่ายน้ำแล้วก็มาทานอาหารเที่ยงที่ห้องอาหารเติร์สทานอาหารกันง่ายๆ สบายๆ ก่อนจะเดินทางไปสนามบินเกาะสมุยกัน
มาทานข้าวเที่ยงที่ห้องอาหารเติร์สนะคะ ก็จะมีพวกเมนูพิซซ่าอาหารไทยต่างๆ สปาเกตตี้ เครื่องดื่มครบเลยนะทุกคน
ใช่ แล้วก็เมนูทานเล่นsnack อะไรเขาก็มีใครหิวก็คือแวะมาทานที่แบบเติร์สได้เลย อันนี้จะอยู่ใกล้ๆกับสระว่ายน้ำเลยนะคะ เราลองสั่งเป็นพิซซ่ายำแล้วก็กะเพราเนื้อมาเนอะคือใครที่ชอบทานอาหารฝรั่งก็มีนะ แต่ว่าเราอ่ะมันเป็นถนัดใส่อาหารไทยแซ่บๆเราก็เลยลองสั่งอาหารไทยมา ยำเนื้อก็แบบเปรี้ยวหวานกำลังพอดีนะทุกคน
มาเที่ยวอย่างนี้เนาะบางทีแบบอยากชิลๆในโรงแรมไม่อยากไปไหนนะ อาหารในโรงแรมที่นี่ก็ถือว่าไว้ใจได้เลย
ใช่แล้ว
และนี่ก็เป็น 3 วัน 2 คืนชิลๆที่เกาะสมุยของเรา 2 คนนะคะ คือมากี่ทีก็ยังรู้สึกชอบบรรยากาศของเกาะสมุย แล้วก็ยังมีอาหารอร่อยๆ ให้ทานกันครบรสจะอาหารฝรั่งอาหารไทยอาหารใต้หรือว่าคาเฟ่ดีๆ ก็มีพร้อม แถมทะเลยังสวยใสกริ้งสวยจริงไม่ผิดหวังเลย ถ้าใครกำลัง plan มาเที่ยวเกาะสมุยแล้วอยากหาที่พักสวยๆบรรยากาศดีแถวหาดเฉวงแบบเรานะคะ แนะนำที่นี่เลย ozo Chaweng samui เป็นอีกหนึ่งที่พักที่เราไปแล้วติดใจอยากกลับไปซ้ำอีกเลยล่ะค่ะ